กัมพูชาจะขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหาร
ค่ะ
เพราะว่าเป็นของกัมพูชาแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าตามคำพิพากษาของศาลโลก คุณ วีระมุสิกพงศ์เคยยกตัวอย่างว่าเหมือนเขาอยู่กันมาห้าสิบปีเนี่ย
ค่ะ
นะครับและเขาเพิ่งมาจดทะเบียนสมรส คือหมายความว่าอยู่กันเรียบร้อยเนี่ยและประเทศไทยดันไปมีปัญหาวันที่เขาจะไปจดทะเบียนสมรสกัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าทั้งหมดมันเป็นการเมือง
อืม
คือการเมืองประเทศนี้มันอาจอธิบายอะไรได้
ค่ะ
พอสักพักเนี่ยนะครับมันก็ปลุกกระแสจักรวรรดินิยมเราลองดูประวัติศาสตร์ย้อนเนี่ยกับอเมริกาเนี่ยปลุกระดมไม่ยาก
ค่ะ
นะครับพอปลุกเสร็จแล้วเนี่ยติดติดแล้วมันก็ปัญหาเดิมก็คาอยู่ นะครับและที่มันก็ไปขยายความว่าอ๋อที่ยกไปให้มันแลกกับ วีซ่าเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาของพันตำรวจโทตาเสือ
วีซ่า ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้มีอยู่จริงเลยแต่ว่าพวกนี้มันอธิบายตั้งแท่นไว้แล้ว เพราะฉะนั้นผมว่ารัฐบาลเองเนี่ยวันนี้ที่ชะลอไว้เนี่ยดีที่สุด
ค่ะ
คือเรื่องนี้จะไปประมาทไม่ได้ เพราะเรื่องเล็กๆเนี่ยคือบางทีมันพังกับเรื่องใหญ่ไม่ได้นะ
ค่ะ
แต่เราดูมันไม่มีอะไรแล้วนะครับถามอะไรตรวจสอบทุกอย่างไม่มีอะไร
ค่ะ
แต่ประเทศนี้มันมีอะไรอยู่
อืม
แล้วส่งไปศาลรัฐธรรมนูญก็แหมไม่อยากอธิบาย
เหมือนทำกับข้าวแล้วไม่ได้เป็นนายกกันนะคะ
ครับ
ในเรื่องของการเปิดประชุมสมัยวิสามัญจะเกิดขึ้นหรือเปล่า อันนั้นก็เป็นเรื่องของการคาดเดาทีนี้ หากในเรื่องของคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเสร็จเร็วกว่าวันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นไปได้ไหมคะว่าการเปิดประชุมสภาจะเกิดขึ้นก่อนวันที่หนึ่ง
คือสมัยสมัยสามัญ
ค่ะ
สมัยสามัญถูกกำหนดไว้
อืม
โดยรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับก็คือหนึ่งสิงหา
ค่ะ
นะครับหนึ่งสิงหาเนี่ยอย่างไรก็ต้องเปิด
ค่ะ
แต่วิสามัญก็เป็นอำนาจของฝ่ายบริหาร
ค่ะ
นะครับที่จะ ที่จะขอพระราชกฤษฎีกา
ค่ะ
เปิดสมัยประชุมซึ่งเปิดได้ตลอด
อืม
นะครับคือสมัยวิสามัญเนี่ยเปิดได้ตลอดจนถึงวันที่หนึ่งสิงหา
ค่ะ
พอหนึ่งสิงหาก็เป็นสมัยสามัญ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะถัดจากนี้ไปมัน มันน่าสิวหน้าขวานหลายๆเรื่อง
ค่ะ
นะครับเหมือนศาลรัฐธรรมนูญนัด นะครับนัดผู้ร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
วันที่ห้าที่หกกรกฎาคม
ค่ะ
ซึ่ง เราไม่รู้ว่าจะวินิจฉัยหลังจากนั้นกี่วัน
อืม
วินิจฉัยวันที่เจ็ดเลยป่ะ
ค่ะ ไต่สวนห้าหก เจ็ดวินิจฉัยหรือเปล่า
ก็มีความสามารถทำได้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับก็เคยทำมาหลายครั้ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ควรจะไปเพิ่ม ให้ให้พรรคประชาธิปัตย์และพันธมิตรและกลุ่มต่างๆได้ใช้ช่องว่างหรือเปล่า แต่ในความเห็นผมเนี่ยนะ คือรัฐบาลเองเนี่ยวันนี้นะครับแม้ว่าคุยกับเหล่าทัพแล้ว
ค่ะ
แม้ว่าคุยกับใครแล้วก็ตามแต่ว่าถ้า แต่นะครับแต่ต้องคิดไว้ล่วงหน้าว่าพอเกิดเหตุเนี่ยมันไม่มีใครอยู่กับรัฐ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นรัฐนี้ นะครับต้องอธิบายด้วยมิติด้วยความอดทน ผมเชื่อว่าทางการสหรัฐจะเข้าใจ
ค่ะ
นะครับและเราเองก็ไม่ต้องแบกเรื่องนี้ในสถานการณ์แบบนี้ไม่ควรจะมาเพิ่ม
อืม
นะครับยกเว้นว่าประชาชนเข้าใจ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าต้องให้รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะเข้าใจอีกอย่าง
อืม
แล้วท้ายที่สุดก็จะแปลเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ที่จะมาปลุกความระบาดทางอารมณ์เราเป็นทาสตกเป็นเมืองขึ้นสหรัฐอเมริกาแล้วยุคจักรวรรดินิยมอเมริกากลับมาเหมือนเดิม
ค่ะ อืม
ไปนู่นเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อเพื่อคนคนเดียวอีกเพื่อแลกวีซ่าเข้าอเมริกา
ค่ะ
เห็นไหมคือพวกนี้มันแต่งนิยายมาแล้ว
อืม
นายกทักษิณก็ถูกหวยอีกเหมือนเดิม
ค่ะ โดนหยิบยกไปเกี่ยวข้องเหมือนเดิมนะคะถึงแม้คุณจตุพรบอกว่าในช่วงเวลาที่ยังไม่ได้มีการเปิดประชุมสภาวันที่หนึ่งสิงหาจะเป็นหน้าสิวหน้าขวานแต่พอการเปิดประชุมเสร็จปุ๊บก็มีการพิจารณาเรื่องพรบปรองดองขึ้นมาทันทีวันนั้นเชื่อว่าเหตุการณ์ทางการเมืองก็คงจะไม่ค่อยสงบเท่าไหร่
คือพรบปรองดองเนี่ยนะครับก็ยังคือหมายความว่าจะหยิบยกมาพิจารณา
ค่ะ
นะครับ
เป็นวาระแรก
เป็นวาระเป็นวาระใด
ค่ะวาระแรกเลยวันนี้ค่ะ
นะครับก็คือหมายความว่าก็อยู่ที่สภาจะ คือสภาก็เลื่อนได้อีก
ค่ะ
นะครับหรือจะเป็นพิจารณาในวาระแรกอะไรก็ตาม
ค่ะ
คือสามารถเลื่อน เลื่อนวาระอื่นก็มาพิจารณาก็ได้
ค่ะ
แต่ในความเห็นผมณขณะนี้เนี่ย ผมว่าแต่ละฝ่ายเนี่ย เราเห็นสภาพการแล้วว่าแต่ละฝ่ายคิดกันอย่างไร
ค่ะ
พรบปรองดองเนี่ยนะครับซึ่งในความเห็นผมเนี่ยก็คือว่า ถ้ายึดหลักร่างของนปชเข้าไป นะครับที่ไม่ละเว้นคนสั่งฆ่าประชาชน
อืม
คดีก่อการร้ายของพวกผมของพันธมิตร
ค่ะ
นะครับสามพวกนะครับคืออภิสิทธิ์สุเทพคดีใช้บงการฆ่า
ค่ะ
พวกผมคดีก่อการร้าย
ค่ะ
พันธมิตรก็ก่อการร้ายยึดสนามบิน
ค่ะ
ก็ยังคงอยู่แต่ผลพวงอย่างอื่นที่เป็น ผลผลิตของการรัฐประหารสิบเก้ากันยายนปีสี่เก้า
ค่ะ
ก็ควรที่จะได้ ปฏิบัติตามกฎหมายปกติ
อืม
นะครับเพราะว่าหลายเรื่องที่ผ่านคตส
ค่ะ
ซึ่งคตสเอาคนที่เป็นปฏิปักษ์ อย่างที่ผมบอกว่าใครเกลียดนายกทักษิณ ซึ่งเป็นคุณสมบัติข้อหนึ่ง ในการตั้งเป็นคตส
ค่ะ
นะครับรวมกระทั่งว่าคตสบางคนก็เป็นทั้งเป็นทั้งปปชด้วย นะครับบางคนเป็นควบสนชด้วย
ค่ะ
นะควบเป็นองค์สตงด้วยบางคนนั่งอยู่ห้าองค์กรก็มี
ค่ะ
นะครับสภาพการแบบนั้น นะครับเพราะฉะนั้นณขณะนี้เนี่ยณขณะนี้เราเพียงแค่ว่า เอาให้เข้าสู่กระบวนยุติธรรมปกติที่พึงทุกคนจะได้รับความยุติธรรม
ค่ะ
ที่ผมพยายามยกตัวอย่างว่าถ้านายกยี่สิบแปดคน นะครับได้รับการปฏิบัติเหมือนพันตำรวจโททักษิณทุกคนก็ไม่มีใครว่านะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่านั่นคือความยุติธรรม
ค่ะ
แต่ว่ายี่สิบแปดคนเอานายกทักษิณคนเดียวเอาปฏิปักษ์มาจัดการกับนายกทักษิณคนเดียว
ค่ะ
ผมบอกว่าถ้าเอาอย่างนี้ไหม ก็ตั้งพวกผมไปจัดการกับคุณอภิสิทธิ์
อืม
ในในชวนหลีกภัยบ้าง
ค่ะ
คือหมายความว่าเอาปฏิปักษ์ไปจัดการกันใครมันก็จัดการกันได้นะ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องยากอะไร
ค่ะ
ก็ปฏิปักษ์ก็สามารถจัดการได้เลยแล้วก็ตั้งต้นบิดเบี้ยวเนี่ย
ค่ะ อืม
ของเราไม่ต้องบิดเบี้ยวก็ได้ตั้งต้นตรงก็ยังได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดอะไรที่มันไม่ยุติธรรมก็จัดการให้มันยุติธรรมเสียเท่านั้นเอง
อืม
แล้วเรื่องคดีฆาตกรรม นะครับคดีก่อการร้ายก็ไม่ต้องนิรโทษกรรม
อืม
คืออภิสิทธิ์เขาพยายาม ไปปราศัยที่เสาที่เสาชิงช้า
ค่ะ
แล้วก็ช่องของเขาเนี่ยพยายามออกมาทุกครั้งว่า
ค่ะ
คือถ้าเขาฆ่าประชาชนจริงทำไมเขาไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรม
อืม
นะครับก็คือดูเหมือนหนึ่งว่าจะดี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าร่างของนปชนั้น
ค่ะ
ไม่ละเว้นโทษฆาตกร
อืม
แต่ว่าในกรณีพรบปรองดอง
ค่ะ
ผมว่าฝ่ายฝ่ายรัฐเราปัจจุบัน นะครับฝ่ายพรรคเพื่อไทยก็คงจะมีบทเรียนมากมายอยู่แล้ว
ค่ะ
รู้ว่าจะต้องจัดการเรื่องนี้กันอย่างไร แต่ทั้งหมดตราบใดที่คนในชาติยังมีอารมณ์เรื่องความยุติธรรม ยังไม่เท่ากันนั่น
ค่ะ
การปรองดองมันเกิดขึ้นได้ยาก
อืม
มันไม่ได้อยู่ที่กฎหมายนะ
ค่ะ
เหมือนวันที่ร่างของพระปกเกล้าเข้าไปที่สภาเนี่ย
ค่ะ
ผมก็บอกว่าบ้านเมืองจะปรองดองหรือไม่ปรองดอง มันไม่ได้อยู่ผลวิจัยของสถาบันพระปกเกล้า
ค่ะ
หรือจะสถาบันใดก็ตาม แต่มันอยู่ว่าคนในชาติมีความพร้อมแล้วหรือยัง
อืม
เวลานี้คนในชาติกลุ่มหนึ่งมันกฎหมายมันละเลยมาสองปี
ค่ะ
มันจึงยโสโอหัง มันจึงคิดว่าตัวเองได้เปรียบคนอื่น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้คนเหล่านี้ความจริงนะครับความจริงเนี่ยไม่รู้ว่าจะเข้าเข้าหลักประหารกี่ครั้ง
อืม
แต่เพียงแต่ว่ารู้ว่าถ้าสู้แนวทางนี้คว่ำกระดานตัวเองมีทางรอด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเดินเกมแบบนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใจเย็นคนที่กดดันเนี่ยนะไม่ใช่ฝ่ายพวกผมนะแต่เป็นฝ่ายฆาตกรต่างหาก
อืมแต่กรณีที่บอกว่าให้หันกลับมาใช้กฎหมายตามปกติก็อาจจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามมองว่าคุณก็ยังคงช่วยพันตำรวจโททักษิณอยู่
ก็นายกทักษิณไม่ได้ยุติไม่ได้รับความยุติธรรม
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับไม่ใช่เฉพาะนายกทักษิณ
ค่ะ
คือใครก็ตามอะ เราก็ยกตัวอย่างเช่นว่าแล้วทำไมคดี คดีสุเทพเทือกสุบรรณเอาที่สปก.ไปแจกให้กับสามีของคุณอัญชลีวานิชเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเป็นเลขาหน้าห้องของตัวเองเนี่ย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ปรากฏว่าศาลฎีกาสั่งคืนให้ตกเป็นของแผ่นดิน
ค่ะ
และปรากฏว่าคุณสุเทพก็ไม่มีความผิด
อืม
ไม่ต้องดำเนินคดีไม่ต้องติดคุก
ค่ะ
และกรณีไปประมูลซื้อที่คุณหญิงพจมาน
ค่ะ
ประมูลซื้อที่ที่รัชดาไอ้นั่นเจ็ดร้อยกว่าล้านนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีฐานะสามีต้องเซ็นลงนามร่วมด้วยเนี่ย
ค่ะ
จะต้องมาติดคุกไอ้นั่นนะประมูลซื้อติดคุกไอ้นั่นเอาที่เนี่ยมูลค่าเป็นหมื่นล้านนะ
ค่ะให้
แต่ปรากฏว่าไม่มีใครต้องรับผิดชอบอะไรเลย
อืม
เพราะฉะนั้นอันแบบนี้ไงว่ากฎหมายมันไม่เท่ากัน
ค่ะ
ไอ้นี่มันไม่ใช่หลักนิติรัฐนิติธรรม
ค่ะ
แต่มันเห็นถึงกระบวนการฉ้อฉลในการใช้กระบวนการยุติธรรม
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราบอกว่าเมื่อเมื่อกระบวนการที่ผ่านมานั้นมันดำเนินการโดยความอคติ
ค่ะ
เหมือนบอกว่าเอาตำรวจปลอมไปจับคนร้ายนะ
ค่ะ
แล้วก็ไปปรากฏว่าคนร้ายอาจจะจริงนะ
ค่ะ
แต่ใช้ตำรวจปลอมจับกฎหมายให้อะ
อืม
หรือใครก็ได้นะครับไปเก็บภาษีบอกว่าจะไปส่งให้กรมสรรพากร
ค่ะ
เขาไม่ได้
ค่ะ
กฎหมายก็ให้ตำรวจจริง
ค่ะ
นะครับและก็ต้องให้เจ้าหน้าที่กรมสรรพากรจริง
ค่ะ
เวลานี้ก็พยายามอธิบายเรื่องตำรวจปลอมเนี่ย ว่าไปจับคนร้ายที่คนร้ายได้จริง
ค่ะ
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นคนร้ายจริงหรือเปล่าแต่ตำรวจปลอมแน่นอน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการอธิบายตรรกะทางกฎหมายอะไรก็ตามเนี่ยวันนี้มันไม่ได้เป็นตามหลักนะครับที่โลกศิวิไลนะครับเรื่องความยุติธรรมที่เขาคิดกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นณขณะนี้ไม่ใช่เพื่อนายกทักษิณแต่เพื่อใครก็ได้ที่ไม่ได้รับความยุติธรรม
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่าถ้านายกยี่สิบแปดคนก็คุณทำทั้งยี่สิบแปดคนเลย
อ่า
ทำไมเลือกทักษิณชินวัตรคนเดียว
บรรทัดฐานเดียวกัน
บรรทัดฐานเดียวกัน
ค่ะ
นั่นแหละคือยุติธรรม
อืม
คือถ้าจะปล้นคุณก็ปล้นทั้งหมดอ่ะ
ค่ะ
ไอ้นี่คุณปล้นเสร็จคุณเอาเจ้านี้เจ้าเดียว
ค่ะ
ที่เหลือคุณไม่แตะเลย
ค่ะอ่ามันหมายถึงอะไรนะคะล่าสุดทางด้านของโฆษกประธานสภาได้มีการมา เสนอบอกว่าเรื่องของพรบ ปรองดองเรื่องของการนิรโทษกรรมอยากจะให้พิจารณาในห้วงเวลาใหม่จากเดิมที่มีการกำหนดตั้งแต่ สิบห้า กันยาปี สี่แปด ถึง สิบ พฤษภาห้าสี่เนี่ยนะคะบอกว่าเริ่มตั้งแต่ สิบเก้า กันยา สี่เก้า ซึ่งวันทำรัฐประหารจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมปี ห้าสิบ
คือณขณะนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เงื่อนเวลา
ค่ะ
นะครับคือหมายความว่าถ้าคิดถึงเงื่อนเวลาให้ดูมาตราสามร้อยเก้าของรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นุ่นทำผิดตั้งแต่อดีตปัจจุบันยันอนาคต
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ตายไปแล้วเกิดมาใหม่ถ้ารู้ว่าเป็นวงวานว่านเครือคมช.ก็ไม่ผิดนะ
ค่ะ
คือปัญหาวันนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ห่วงเวลาไหน
อืม
ยิ่งไปทำห่วงเวลาแบบนี้ก็ยิ่งมีปัญหาขึ้นมาใหม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ห่วงเวลา มันอยู่ตรงที่ว่าเป้าหมายคือต้องการล้มรัฐบาลนี้แต่นั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ไปเดินคนที่ไปเดินเกมที่ผมบอกว่ามีคนเขียนบท นะครับหลอกล่อให้ฝ่ายหนึ่งเสนอ
ค่ะ
และขณะเดียวกันก็ไปบอกให้ประชาธิปัตย์ พันธมิตรและกลุ่มผู้ต้านสวกลุ่มสี่สิบทั้งหลาย
ค่ะ
เตรียมลงมือรอเลย
ค่ะ
นัดเวลาณนัด killing zone เลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกอย่างเนี่ย เรารู้แจ้งเห็นจริงแล้วว่าอะไรมันปรากฏเพราะฉะนั้นกรณีกฎหมายฉบับนี้ เรายังมีเวลาอยู่
อืม
และผมเชื่อว่าถ้ายึดหลักกันจริงๆแล้วเนี่ย ที่สุเทพอภิสิทธิ์พวกผมและกลุ่มพันธมิตรที่จะได้ประโยชน์เอาออกมาเสียทั้งหมด
อืม
นะครับเพราะเป็นยังเป็นกลุ่มคนที่เป็นปัญหากันอยู่
ค่ะ
นะครับและผมเองก็ไม่มีวันที่จะเห็นด้วยว่า เราจะละเว้นละเลยฆาตกรที่สั่งฆ่าประชาชน
ค่ะ
คือการปรองดองจะเกิดขึ้นมาได้ต้องไม่ละเลยถึงคนที่ตาย
อืม
วันนี้เดิมเนี่ยนะครับ เราเข้าใจเป็นเก้าสิบเอ็ดชีวิต
ค่ะ
มาตั้งนานแต่เรามารู้ว่าเป็นเก้าสิบแปดวันที่เราเยียวยา
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย นักการเมืองเองบางทีเวลาพอได้กันเสร็จเข้าใจว่าทุกอย่างมันจบกันไป
ค่ะ ค่ะ
มันไม่จบครับเพราะว่าความตายมันมีอยู่จริง
อืม
คนบาดเจ็บก็มีอยู่จริงคนถูกขังก็มีอยู่จริง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันต้องมีหลักว่าบ้านเมืองนี้ต่อไปนี้จะไม่มีฆาตกร
ค่ะ
ไม่มีนักการเมืองหน้าไหนที่จะสั่งใช้งบประมาณแผ่นดิน หกพัน ล้านเอากำลังมา ห้าหมื่น
ค่ะ
เบิกอาวุธสงครามมาเข็นฆ่าประชาชนแบบนี้
อืม
คือทั้งนายสุเทพและนายอภิสิทธิ์
ค่ะ
จะต้องถูกดำเนินคดี
ค่ะกรณีในเรื่องของพรบปองดองมีคนออกมาวิเคราะห์ค่ะคุณจตุพรบอกว่าอาจจะไม่ได้ช้าเพราะฝ่ายค้านหรือพันธมิตรอย่างเดียวอาจจะช้าเพราะว่าเพื่อไทยหรือรัฐบาลเองเสียงแตกกับนปชเพราะว่ามีการเสนอคนละร่าง
คือทาง คือนปชมีหลักแน่นอน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าหนึ่ง ไม่ละเว้นคนสั่งฆ่าประชาชน
ค่ะ
และไม่ละเว้นตัวเอง
ค่ะ
นะครับนี่นี่โดยหลักเลย
ค่ะ
คือตัวเองก็กฎหมายก็เดินไป
ค่ะ
และคนสั่งฆ่าประชาชนเอง จะต้องได้รับการปฏิบัติตามกฎหมาย คือพวกผมเองนะครับเป็น เป็นทั้งสมาชิกพรรค และก็เป็นทั้งคนเสื้อแดง
ค่ะ
เรารู้ว่าพี่น้องประชาชนเขาเจ็บปวด เพราะฉะนั้นก็พูดถึงขนาดที่ว่า วันที่พรรคเสนอเนี่ย
ค่ะ
นะครับถ้าถ้ามีร่างเดียวสสซี่เสื้อแดงของงดออกเสียง
อืม
เพราะฉะนั้นพรรคก็เห็นใจและก็เข้าใจ
ค่ะ
จึงเสนอร่างของณัฐวุฒิเข้าไป
ค่ะ
เพราะว่าถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเรื่องนี้วาระที่หนึ่งยังไม่เข้า
ค่ะ
แต่ถ้าเข้าวาระที่สองเนี่ยก็จะต้องแปรยติเอายึดแนวทางนี้ คือคนสั่งฆ่าประชาชน มันจะลอยนวลไม่ได้ นะครับจะไม่มีความรู้สึกรู้สาไม่มีความรับผิดชอบไม่ได้ คือไปทำตัวยโสหังไม่เคยแม้กระทั่งคำขอโทษประชาชน
ค่ะ
แต่ที่สำคัญก็คือว่า ขอโทษก็ไม่ได้ไม่ได้นะ
ค่ะ
คือในโลกความเป็นจริงเวลาเขาจับฆาตกรได้เนี่ยนำมาขอขมาต่อหน้าศพ ต่อหน้าพ่อแม่ของคนตาย
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ยังไปถูกดำเนินคดีนะ
อืม
แต่คดีนี้เนี่ยนะครับคนฆ่านี่ก็ยังลอยนวล นะครับยังออกมาพูดเท็จ ยังออกมาที่จะคิดจะเข้ามาเอาอำนาจต่อ
ค่ะ
กำลังคิดจะมาคว่ำกระดาน
ค่ะ
และจะนำไปสู่การฆ่ารอบใหม่อีกรอบหนึ่งนั้น
ค่ะ
เพราะว่านี่เป็นอันตราย
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ไม่เป็นปัญหาคือมันจะช้าจะเร็วมันไม่ใช่สำคัญ
ค่ะ
คือมันไม่ต้องจำเป็นจะต้องปรองดองกันทันทีมันจะปรองดองกันได้ยังไงบ้านเมืองเป็นแบบนี้
อืม
ก็ท่วงทำนองแบบสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย
ค่ะ
นะครับที่ออกมากู่ข่าวกันแบบนี้หรือท่วงทำนองแบบอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ค่ะ
มันปรองดองกันไม่ได้
อืม
ผมจึงพูดในสภาว่า ผมก็ปรองดองได้กับทุกคนแต่ยกเว้นฆาตกร
อืม
เหมือนกับอภิสิทธิ์เคยพูดว่าปรองดองได้ทุกคนยกเว้นผู้ก่อการร้าย
อืม
ผมก็ยกเว้นฆาตกร
ค่ะ
นะครับ
สมมุตินะคะว่าถ้าร่างพรบปรองดองผ่านไปเรียบร้อยแล้วฉบับของนปชไม่ได้ถูกนำมาใช้ตอนนั้นความสัมพันธ์ของนปชกับเพื่อไทยเป็นยังไงคะ
ยังไม่ถึงเวลานั้น
ค่ะ
นะครับผมเชื่อว่านะครับพรรคจะได้คิดอะไรมากมาย
ค่ะ
ก็เห็นหมดแล้วนะครับว่า ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด คือวันนี้พรรคต้องรักษาประชาชน ประชาชนเขามีความเจ็บปวด ผมเชื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะเขาคิด นะครับไม่ไม่ฉะนั้นเนี่ย จะไม่มีการให้พวกผมเสนอร่างที่สาม
อืม
นะครับเพราะเพราะเขารู้ว่าพอได้ฟังความพวกผมแล้วเขาเข้าใจ
ค่ะ
นะครับผมเชื่อว่าโดยหัวใจส่วนใหญ่คิดเหมือนกันแต่ว่าบางห่วงเวลาคิดว่าบ้านเมืองนี้จะง่าย
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งข้อเท็จจริงแล้วมันเต็มไปด้วยเล่ห์เพทุเพทุบาย
อืม
ยังรับลวงพลางอีกหลายอย่าง
ค่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดให้ประชาชนเราตั้งหลักให้มัน
ค่ะ
คือเวลานี้กระบวนการเสี่ยมเนี่ยสูงสุด
ค่ะ
คนเสื้อแดงต้องตั้งสติมากที่สุด
ค่ะ
และก็พรรครัฐบาลเวลานี้มีสติเท่านั้น